สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทำบัวลอยยัดไส้ทุเรียนค่ะ เราจะใช้ทุเรียน2แบบนะคะ คือแบบที่สุกนิดหน่อยกับแบบที่ยังเป็นทุเรียนดิบค่ะ เราจะเอาทุเรียนที่สุกแล้วเอาเม็ดออกนะคะ แล้วหั่นเป็นชิ้นๆประมาณนี้เลยค่ะ ส่วนทุเรียนที่ยังดิบนะคะ เราก็จะเอามาผ่าครึ่งแล้วเอาเม็ดออกค่ะ ตัดส่วนที่เป็นไส้สีขาวออกด้วยนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นประมาณนี้นะคะ ส่วนนี้เราจะเอาไปต้มกับน้ำกะทิค่ะ มาทำแป้งบัวลอยกันค่ะ ใช้แป้งข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไป และน้ำกะทิค่ะ ขออนุญาตไม่สวมถุงมือนะ เพราะทำทานเองค่ะ ค่อยๆเติมน้ำและกะทิลงไปทีละนิดนะคะ อย่าเติมเยอะเกินไปเดี๋ยวแป้งจะเหลวค่ะ นวดแป้งไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้แป้งได้เป็นก้อนประมาณนี้เลยนะ เมื่อนวดแป้งได้เป็นก้อนดีแล้วนะคะ เราจะแบ่งส่วนสีขาวไว้หน่อยนึงค่ะ สำหรับทำเป็นส่วนของไส้ทุเรียนนะ ส่วนแป้งที่เหลือเราจะเติมสีผสมอาหารที่เป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็ค่อยๆนวดแป้งจนให้แป้งกลายเป็นสีเหลืองนวลประมาณนี้เลยนะ เริ่มทำบัวลอยยัดไส้ด้วยการปั้นแป้งเป็นก้อนกลมๆ แล้วบี้ให้แบนแบบนี้นะคะ จากนั้นวางเนื้อทุเรียนสุกลงไป แล้วก็ค่อยๆห่อแป้ง ปิดให้มิดเนื้อทุเรียนเลยนะคะ ค่อยๆปั้นให้เป็นรูปทรงของทุเรียนนะคะ ก็จะเป็นรูปคล้ายๆสามเหลี่ยมเหมือนพลูทุเรียนประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ใช้แป้งที่เป็นสีขาวที่เราแบ่งไว้สำหรับทำเป็นไส้ทุเรียนค่ะ อย่างนี้เลย ต่อไปนะคะ เราจะใช้ไม้จิ้มฟันค่ะ มาตกแต่งลวดลายให้กับทุเรียนนะคะ โดยการใช้ไม้จิ้มฟันบี้ๆแบบนี้นะ ให้มันรู้สึกว่ามีทุเรียนอยู่ 3 เม็ดประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ตกแต่งริ้วลวดลายหน่อยนึง ก็จินตนาการเอานะคะว่ามันน่าจะเป็นประมาณไหน ประมาณนี้แหละ เสร็จแล้วค่ะ มันก็คล้ายทุเรียนอยู่นะ ต่อไปนะคะเราก็จะเอาน้ำใส่หม้อและใส่ใบเตยลงไปค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดเราก็จะเอาบัวลอยยัดไส้ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปทีละชิ้นนะคะ จากนั้นก็รอให้เนื้อแป้งสุก พอแป้งสุกตัวบัวลอยก็จะลอยขึ้นมา เราก็จะตักไปพักไว้ในน้ำเย็นก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปใส่กะทิลงไปในหม้อเราใช้กะทิกล่องนะคะ แล้วเราก็ลืมเขย่ากล่องด้วยเพื่อนๆอย่าลืมเขย่ากล่องก่อนใช้นะคะ จากนั้นก็เติมน้ำเปล่าและน้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือนิดหน่อย คนให้น้ำตาลมะพร้าวละลายนะคะ สูตรนี้เราขอใช้น้ำตาลทรายร่วมด้วยค่ะ อย่าลืมใส่ใบเตยนะคะ จะช่วยเพิ่มความหอมค่ะ จากนั้นก็ใส่เนื้อทุเรียนดิบลงไปค่ะ ต้มให้เนื้อทุเรียนเริ่มสุกนะคะ แล้วก็ชิมรสชาติให้ได้รสชาติที่ถูกใจค่ะ เมื่อได้รสชาติที่ถูกใจแล้วนะคะ เราก็จะนำบัวลอยทุเรียนใส่ลงไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องนานนะคะ เพราะบัวลอยของเราสุกแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะราดน้ำกะทิลงไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ แค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้วปิดเตาได้เลยค่ะ มาชิมกันค่ะ บัวลอยยัดไส้ทุเรียนของเราหน้าตาก็แอบเหมือนทุเรียนอยู่นะ สีสันก็เหมือนทุเรียนจริงๆด้วยดูสิ สีเหมือนกันเลย ชิมแล้วนะคะ นี่มีไส้ทุเรียนอยู่ข้างในด้วย ลองทำกันดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ